ผมทำงานที่ร้านขนส่งมา 10 ปี เจอปัญหามานับไม่ถ้วน แต่มีอยู่เคสหนึ่ง ขนลุกทุกครั้งที่นึกถึง คืนนั้นฝนตกหนัก พัสดุเข้ามาเยอะมาก ผมกำลังคัดแยกอยู่คนเดียว จู่ๆ ก็เห็นกล่องสีดำวางอยู่ตรงมุมมืด ไม่มีชื่อผู้ส่ง ไม่มีชื่อผู้รับ ไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่า ผมลองยกดู หนักราวกับหิน เฮ้ย หนักขนาดนี้ ข้างในมันอะไรวะ ผมพึมพำ ผมตัดสินใจสแกนบาร์โค้ด แต่เครื่องไม่อ่าน ผมพยายามหลายครั้งก็ไม่ได้ผล คิดในใจว่าพรุ่งนี้ค่อยจัดการ คืนนั้นทั้งคืน ผมนอนไม่หลับ เหมือนมีใครจ้องมองอยู่ตลอดเวลา เช้ามาผมรีบไปที่ร้าน กล่องนั้นหายไปแล้ว ผมถามเพื่อนร่วมงานทุกคน ไม่มีใครเห็นกล่องสีดำนั่นเลย ผมเริ่มใจไม่ดี หลังจากวันนั้น พัสดุในร้านก็เริ่มหายไปเรื่อยๆ ของของลูกค้าเสียหายโดยไม่ทราบสาเหตุ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ผมได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆ ของ ของฉัน ผมรู้เลยว่า กล่องสีดำนั่นมันไม่ใช่พัสดุธรรมดา มันเป็นพัสดุอาถรรพ์ที่นำพาความซวยมาสู่ร้านเรา ทางเดียวที่จะหยุดมันได้ คือต้องรู้ว่าใครเป็นเจ้าของ และส่งมันคืนไปให้ถึงมือ